พอดีผมไม่มีน้ำก็เลยพอดีเลย
โอ้ นี่ พี่วงว่ามีผู้ใหญ่ใจดี 10 ล้อ
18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  ล้อครับ เจอพี่วงอยู่ข้างทาง จอดอยู่ด้วยกันบ่
กำลังแกะรถอยู่ เขาผ่านมาก็จอด ผมจอด
อ๋อ
ไปรื้อน้ำเอามาให้
FC ที่ได้ดูช่องพวกเราครับ เห็นสามล้อพเนจรจอดซ่อมรถก็เลยเอาน้ำมาให้ โอ้ นี่ฮะ ไอ้น้ำให้สองแพ็ค ใจดีเนาะ
ครับ
นี่ครับ FC
เขาถามเขาก็ไปไหน ไปบึงกาฬนี่ครับ เกือบถึงทางไหน ทางลาวใช่ไหม
ครับ บึงกาฬนู่น บึงกาฬ รถ 18 ล้อนะ
18 ล้อขนปูน ผงปูนมั้ง
นี่ฮะ ตอนนี้ FC เยอะนะพี่วงนี่ ใครๆก็เจอแล้วจอดบริจาคครับ มีที่จะเอาขนไปไม่ได้แล้วนี่
<laughs>
<laughs> มีกระป๋องกระป๋องกระป๋องอะไรที่
แต่ก็ช่วยได้เพราะว่าน้ำผมหมดพอดี
เออ อะไรที่ไม่ได้ใช้ก็บริจาคแกได้ครับ สงสารแกเนาะ แกก็สู้ของแกไป แกชอบแบบนี้ครับ ว่ากันไม่ได้หรอก
มันก็ไม่รู้จะทำอะไรเนาะ ทำอะไรก็มันไม่ได้นะ
ทำอะไรก็ไม่ได้ใช่ไหม
เออ ทำอะไรก็ไม่ได้ ทำอะไรก็ลงทุนก็ขาดทุน ก็ไม่รู้จะทำอะไร เอาแบบเรียบๆดีกว่า
เรียบๆสบายๆเนาะ
ครับ
แกไม่ได้ว่าแกโง่นะครับ แกฉลาดนะครับ แกไม่ลงทุน
<laughs>
ลงทุนน้อยๆพี่เนาะ
ครับ
ลงทุนน้อยๆทำไปเนี่ย ก็ขอขอบคุณ FC ผู้ใจดีครับเนาะ ที่เห็นพี่วงอยู่จอดรถเสียอยู่ข้างทาง อุตส่าห์จอดรถ 18 ล้อครับเนาะ
ครับ
ขนปูนจอดเพื่อที่จะเอาน้ำลงมาให้ครับ ถามสารทุกข์สุขดิบครับ ถามไถ่กัน นี่ฮะ สุดยอดมากเลยครับ ถือว่าสุดยอดเลย น้ำใจคนไทยไม่มีทิ้งกันครับ อาจจะได้ดูพี่วงในสื่อนี่แหละ เขาเห็นว่าพี่วงจำรถพี่วงได้ไง จำรถพี่วงได้ก็เลยลงมาเอาน้ำให้พี่เนาะ
ครับ
สุดยอด สุดยอด นี่น้ำใจคนไทยพี่ ผมก็ถ้ามีเวลาก็แวะมาดูพี่ ก็คือถ้ามีเวลาก็แวะมาเยี่ยม เพราะว่าผมก็ทำงานทุกวันเนาะ ทางผ่านฝั่งนี้พอดีเลยทีนี้ ก็น่าจะได้เจอพี่วงเรื่อยๆแหละ เพราะว่าพี่ เอ้ย ถามหน่อย ถ้าเป็นปราสาทเนี่ยจะขายของเก่าตรงไหน
ในปราสาทนี้จะไปอีกครับ ไปขายที่เชื้อเพลิง
อ๋อ
ที่นี่ไม่มีแล้วครับ เขายุบแล้วครับ เพราะว่าแต่ก่อนก็มีอยู่ตรงนู้นอ่ะ ก่อนถึงปั๊ม ทางไปนู่นแหละ แต่ว่าทุกวันเขายุบไปแล้ว
คือที่เราทำที่เราซื้อตอนนี้เก็บที่ปราสาท แต่ต้องไปขายที่เชื้อเพลิงอีกประมาณเกือบ 20 10 กว่าโลนะ
10 โล
10 โล แล้วก็ออกไปสุรินทร์เลย
ครับ
แต่ว่าสุรินทร์น่าจะเยอะอยู่นาน
สุรินทร์จะนานกว่าเขา เพราะว่าเป็นเมืองกว้าง
เมืองกว้างเนาะ
กว่าจะรอบ
กว่าจะรอบ กว่าจะเก็บของเขาหมด กว่าจะเก็บเงิน เงินเยอะเนาะ สุรินทร์เงินเยอะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะขอเบอร์พี่วงไว้แล้วก็โทรหาอยู่สุรินทร์อยู่ตรงไหน จะได้เอาอะไรไปฝากเลยพี่เนาะ
ครับ
เพื่อ FC ได้ดูพี่เนาะ สื่อเพราะว่าพี่วงอยู่ตรงนี้ไม่ต้องกลัวหรอกพี่มีใครขโมยเราหรอกมีแต่คนที่ จะทำบุญเนาะ มีแต่คนอยากจะช่วยเหลือมากกว่า เผื่อว่าพี่วงอยู่ตรงนี้นะเห็นคลิปพวกเราก็ พี่วงอยู่ตรงนี้เอาขนมเอาข้าวอะไรให้กินนี่เนาะ
ครับ
มาช่วยเหลือพี่วงไป นี่ฮะมาได้เล่าได้คุย ก็รู้ว่ามีผู้ใหญ่ใจดี 2-3 ท่าน จากที่ขี่รถมาก็เอาน้ำลงมาให้เนาะ คนเราไม่อยู่ให้กันเฉยๆเรานอกจากเคยเห็น ประวัติชีวิตพี่วงการชีวิตของพี่วงครับเนาะ แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีท่านที่ทำท่อให้อย่างโอ้ถอดท่อไม่พอเอาไปเชื่อมให้ฟรี
ครับ
ให้ข้าวอีก
ครับ
ให้ข้าวให้ส้มตำอีกสุดยอดเนาะ
ครับผม
ให้เมียตำส้มตำให้อีก <laughs> ใจดีจริงๆยอม คนเล็กคนน้อยพี่ เหมือนไอ้เด็กเมื่อวานที่มันดูคลิปแล้วมันชอบไง
ครับ
มาถ่ายเซลฟี่กับพี่วงเฉยเลย
<laughs>
คนดังครับ ตอนนี้ก็อยู่ไกลพี่แซมพี่อะไรก็พี่ตินก็มาไม่ถึงเนาะก็ถือว่าทำงานอยู่ไกลที่เพื่อทำคลิปไป พี่ๆเขาเห็นเขาอาจจะมา ช่วยกันนำเสนอทำคลิปกันต่อ ห้องน้ำใช้ได้ไหมพี่อาบน้ำสบายแหละ
เพื่อจะได้อาบน้ำรู้สึกร้อนอยู่เหมือนกัน
รู้สึกแล้วเพิ่งรู้สึกแล้วเนาะ
แต่เมื่อวานก็อาบแล้วเมื่อวานก็อาบอยู่ปั๊มแล้วแต่ว่าวันนี้ยังไม่ได้อาบร้อน
ร้อนแล้วเนาะ เมื่อวานตอนในปั๊มสบายอาบสบายเลยเนาะ
โล่งมากครับ
โล่งใช่ไหม
ไม่ค่อยมีรถเข้าเท่าไหร่
บางจากอย่างนั้นเลยพี่แต่
พอดีแต่ผมเข้าไปก็พอดีโอ้อาบน้ำสบาย
ไม่ได้วุ่นวายใครเนาะ
นอน นอนเย็นสบายด้วย
อ๋อคือเรานอนเสร็จแล้วก็วิ่งออกมาก็มาขายของเลยเนาะ
ครับ ก็ออกมาก็มาจอดคัดของแล้วก็ขายก็ออกมานี่ออก
ใช่
มาประสาท
ผมสวนกับพี่ไงตอนผมไปทำงานผมสวนกับพี่ไง
ถ้าตรงนั้นมันขายตรงถ้าตรงป้อมเขานั่นขายแล้วขายแล้วกำลังขึ้น แต่ว่าขายไม่หมดเพราะว่าคัดใช้เวลา คัดไม่เยอะใช้ชั่วโมง2 ชั่วโมงหุงข้าวด้วยคัดของ
แสดงว่าไอ้ตัวที่อยู่ข้างในนี่คือไม่ได้ขายแน่นอน
ก็
ไม่มีอะไรขาย
บางอย่างก็ยังมีของขายอยู่ครับแต่ว่า มันแกะนิดแกะหน่อยนะมันก็เลยถ้าเราจะไปลงทุนนั่งแกะเลยมันก็
อ๋อมันไม่ ไหว
ไม่ทันกิน
ไม่ทันกิน
ครับ
จริงๆแล้วข้างหน้านี่คือที่นอนแล้วก็อุปกรณ์เครื่องใช้เครื่องสอยของแก แต่ข้างหลังเนี่ยคืออุปกรณ์ที่ เอาไว้ซ่อมรถอุปกรณ์ที่เป็นเครื่องไม้เครื่องมือ ของจริงๆอ่ะอยู่ข้างบนนิดเดียวเองนี่ใช่ไหมพี่วง
ครับ
คือไม่เยอะนั่นแหละคือของที่เก็บ
ของที่จะเอาไปขาย
เอาไปขายไม่แค่นั้นนะครับที่เขาจะรื้อกันรื้อไม่ได้ครับเพราะว่าข้างในรื้อไปก็ไม่มีอะไรให้รื้อ
ซื้อไปก็ไม่คุ้มหรอก
เพราะเป็นของที่พี่วงต้องใช้เนาะเป็นของที่เอาเก็บไว้ใช้
ครับ บางทีถ้าจำเป็นเวลาจะทำรถเนี่ยครับมันต้องใช้ เพราะว่ามันทำรถไม่เสร็จเพราะว่าบางทีผมไม่มีที่ทำไง เพราะว่าจะหาใช้ไฟอะไรมันก็ยาก
ใช่พี่ใช่
มันยากกับการที่ว่าหาขอใช้ไฟ มัน หาไม่ได้ เพราะว่าบางที่ก็เป็นตลาดเป็นอะไรไปแล้วก็จะไปใช้
ไม่ได้หรอก
คนอื่นเขาก็ว่าได้
ไม่ได้ไม่ได้พี่
ใช่ ถ้ามันไม่ได้ทำอะไรเราไปขอก็ยัง อาจจะพอคุยเสียค่าไฟค่าอะไรได้
เป็นวัดเป็นวาเข้ายากทุกวันเนาะ
ครับ
วัดก็เข้ายากเนาะ
ยากครับเพราะว่าวัดก็มีค่าใช้จ่ายก็
ครับทุกวันนี้ไปกินข้าววัดไม่ได้นะครับสมัยนี้หากินข้าววัดยากเนาะ
ไม่ได้ ยากครับ
วัดก็ไม่พระก็มีจะฉันแล้วทุกวันนี้
<laughs> เข้ายากแล้ววัดวาทุกวัน
เข้ายากเข้ายากหากินวัดยากแล้ว
ถึงเราจะดีก็ยังไงล่ะมันมีคนทำเสียน่ะ
เหมือนเดิมเลย มีหมดเลยพี่มีหมดแหละ
ครับเพราะว่าแต่ก็ ทำไงล่ะ เหมือนปลาเน่าเน่าตัวเดียวก็เน่าหมดเนาะทำงานคล้ายๆกัน
ครับก็ประมาณนั้นแหละพี่คนก็มองที่ภาพลักษณ์ก่อนแหละเป็นอันดับแรกเนาะ
ครับ ครับผม ครับผม
พี่วงก็เข้าใจอยู่ไม่ใช่พี่วงไม่เข้าใจ ในฐานะที่เราเก็บของเก่าขายรูปลักษณ์ภายนอกหรือรูปพรรณสันฐานก็เขาก็ต้องกลัวพี่เนาะใช่ไหม
ครับ ปกติเราก็ป้องกันไว้ดีกว่าใช่ไหมเพราะว่าคนอื่นไม่รู้เขาทำอะไรไว้เราก็ไม่รู้
ใช่ใช่ เราป้องกันดีกว่านี่ฮะพี่วงบอกว่าต้องกลัวพี่วงไว้ก่อน
ใช่ไหม <laughs>
<laughs> เอาพี่เนาะ แต่ FC เขาก็ดูเขาก็รู้ว่าอุปนิสัยยังไงใจคอยังไงพี่วงที่คุยไม่เคยมี กระโชกโฮกฮากครับแกเป็นคนคุยดี ก็คุยกับผมนี่คือตั้งแต่คุยกันมาก็ไม่เคยได้มีอารมณ์อะไรใส่กันหรอกมีแต่หัวเราะตลอดนะพี่เนาะ
ครับ
มาช่วยเหลือกันไป เพื่อ FC ได้ดูเจอแกก็มีอะไรก็แบ่งปันมีขวดเปล่าเหลือ หรืออะไรที่เราไม่ได้ใช้ เราไม่เอาไปขายของเก่าเพราะเราไม่มีที่ขายเราก็เอาให้พี่วงไปฝากแกเป็นค่าน้ำมันไป เป็นค่ากับข้าวไปพี่เนาะ
ครับ
ดีก็แล้วก็พูดไปตามนั้นแหละพี่ แล้วก็พูดไปก่อนแหละเผื่อเขาให้
<laughs>
<laughs> เผื่อเราไปตกเราเมื่อเราไปตกระกรรมลำบากตามท้ายไหม
ครับ
มีเขาให้น้ำมาเดี๋ยวเขาให้น้ำมาแพ็ค2แพ็คใหญ่เลยอุตส่าห์เสียสละน้ำมาให้FC จากบึงกาฬ ขอบคุณ FC บึงกาฬที่ลงมาดูพี่วงเนาะ
ครับ
จริงๆเขาส่วนมากเขาจะไม่ดูหรอกพี่ ส่วนมากเขาจะขับรถหนีหมดแหละ แต่เขามีเราเห็นเราใน
<laughs>
YouTube เนาะ
ครับ
ก็เลยลงมาดูเห็นเราในเพจ เพราะว่ามีแต่เพจดังๆที่ลงไปอย่างแซมวิ่งอย่าง เสียตินเขาเพจแสนซับอย่างเงี้ยฮะ แสนคนดู เขาก็สามารถที่จะ คนเห็นได้ทั่วประเทศครับ นะผมก็เป็นส่วนหนึ่งครับที่มาดูกันมาดูมาแย่มาอะไรกัน ไม่ได้อะไรแล้วครับผม ก็ชื่นชอบในการทำคลิปชื่นชอบในการทำวิดีโอ ติดตามชีวิตไปบางครั้งครับมีโอกาสทำก็ทำ มีโอกาสก็ทำรถขุดนี่ก็ถ่ายรถขุดมา ไปดูแลงานตัวเองก็ถ่ายรถขุดมาอย่างนี้นะเจอพี่ก็ถ่ายพี่อะไรเงี้ย
อืม
นำเสนอไปให้คนอื่นก็เห็น บางคนอยู่ไกล ไม่เคยได้เจอสามล้อพเนจรสุรินทร์ไง เขาก็มีสามล้อพเนจรทุกที่แหละ แต่ว่าเราคงสุรินทร์ไงนะพี่เนาะ
ครับ
ปักตกปักใต้ก็มีหมดแหละ แต่เราเป็นคนสุรินทร์ไง แต่อยู่เมืองนานๆ ไม่ต้องห่วงหรอก เดี๋ยวจะให้เบอร์โทรพี่ไว้ มีอะไรโทรหาผม แล้วก็เผื่อเมืองสุรินทร์ใกล้ๆ กัน ขาดเหลืออะไรก็เข้าไปดู รถเสียอะไรก็บอก เผื่อได้มีช่างมีอะไรจะลงคลิปลงอะไรให้ ทำคลิปลงให้เผื่อ FC ก็คนที่ช่วยวันนั้นก็อยู่ที่สุรินทร์ครับ ที่เป็นผู้ใหญ่ใจดี มอบของเยอะแยะมากมายเลย ทั้งโซลาร์บล็อก ทั้งอุปกรณ์ช่างเนาะ เยอะมากพี่เนาะ
ครับ
โอ้ ขอบคุณเขามากเลย คืออะไรนะ คุณเฮงเนาะ ใช่ไหม
ของคุณเฮง
คุณเฮงยานยนต์เนาะ
ครับผม
คุณเฮงยานยนต์ ขอบคุณคุณเฮงยานยนต์ สาขา ทุกๆ สาขาครับที่เจ้าเฮีย แล้วก็มีผู้ใหญ่ช่างวิน ช่างวินท่านเอามาบริจาคให้ครับ ทั้งอุปกรณ์ กุญจงกุญแจ โอ้ เปิดร้านซ่อมได้เลย <laughs> ให้เยอะจริงๆ เนาะ
ครับ
ยอมรับว่าให้เยอะ ให้ทั้งกล่องเลย ให้ทุกอย่างด้วย ถือว่าเป็นผู้ใหญ่ใจดีคนหนึ่งครับที่เนาะ สนับสนุนคนทุกข์คนยากครับ เป็นเอกชนที่มีตังค์มากๆ ครับเนาะ คุณเฮงยานยนต์ ขอให้ท่านรวยๆ ไปข้างหน้าครับเนาะ สุขภาพแข็งแรง พวกเราขอให้ถูกหวยรางวัลที่ 1 นะพี่เด้อ ซื้อเยอะซื้อเด้อ <laughs> นะ มีอะไรแล้วครับ วันนี้ก็มาดูครับ ก็มาขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ลงมาดูพี่วง แล้วก็มอบน้ำดื่มให้สองแพ็คใหญ่ ให้แกได้กินนะ
วันนี้ก็วันที่เท่าไหร่ 30 31
31 แล้ววันนี้
พรุ่งนี้ก็หวยออก
หวยออกแล้ว
ไม่ได้ดูลอตเตอรี่เลยเนาะ จะโดนเนาะ
ไปโดนนะเขามั่งเนาะ สามล้อพเนจรถูกหวย 12 ล้านทำไง กลับบ้านเลย
ไม่รู้จะทำอะไรครับ ทำอะไรไม่เป็น
ทำอะไรไม่เป็น ไปฝากไว้เนาะ แล้วก็ซื้อรถเก็บของเก่าเอาเนาะ ได้ตัวเนาะ เราชอบแบบนี้ไง ตัวเล็กมาเล่นด้วยแล้ว อ่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ ส่วนนี้ คลิปนี้ก็ขออนุญาตจบตรงนี้นะครับ สวัสดีครับผม